สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกันเดียวนะครับผมกับ หนุ่มอั๋นครับผมช่อง ฮักเด้อ Channel ครับผม มื้อนี้ก็สิเฮ็ดงานเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่น้องไปปลูกมันครับผม ติดตามกันครับผมไปปลูกกันหลายคนอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศลูกหลานบ้านเฮามาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครับผม ตื่นแต่ดึกหนาวก็หนาวจังซี่ครับพี่น้องกำลังขึ้นรถไปเฮ็ดงานครับ ติดตามพี่น้องเด้อสิพาไปเฮ็ดงานอิหยังมื้อเนี่ยครับผม ม่วนแท้ๆแล้วมื้อนี้ เอาละครับชีวิตพี่น้องชีวิตคนไทยในเกาหลีเฮาครับผม มื้อนี้หนาวครับผมติดลบ2องศาเด้อครับตอนนี้ครับผมติดลบ2องศาเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดหน้างานแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ปลูกมันมื้อนี้ครับผม โอ้ยให้บักใหญ่บักเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ กำลังผิงไฟอยู่ เตรียมตัวแล้วพี่น้อง ลุยกันแล้วครับ กำลังเฮ็ดงานกันแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มแล้วครับผม เบิ่งกันครับผม
ใช่อยู่นี่ละพ่อ
เด้อครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดงานเด้อบัดนี้พุ่นน่ะ ม่วนบ่น้อเนาะ จับเสียบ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 จับ
เออดำมันน้ำกัน
เจ้าก็มาไทยเนี่ยเจ้าก็ทิ้งลงให้พี่หน่อย
นำ โอ้พี่น้องเอ้ยคักแนวบัดนี้พี่น้องพุ่นน่ะ วิธีปลูกมันครับผม คำจาหรือมันฝรั่ง
จ้า มันฝรั่ง ค่าแรงเท่าใดล่ะ
80,000ครับผม 2,000 บาทไทยครับผม
มัน
ไปเรื่อยๆครับโอ้เฮ็ด นี่แหละครับวิธีปลูกมันบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับผม แต่ม่วนบ่พี่น้องเบิ่งโลดบัดนี้ปลูกมันพี่น้องงับงับงับ ยิ้มแหน่ ยิ้มใส่กล้องดู นี่แม่
ค่ะ อ๋อ
เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย วิธีปลูกมันครับผม มันฝรั่งปลูกแบบนี้แหละครับ ค่าแรงวันละ 2,000 บาท ประมาณนี้ละงานครับผม งับ งับ ปลูกแล้วแล้วครับพี่น้องครับผม ปลูกแล้วเบิดแล้วครับนี่ วันนี้ก็จะปั้นขี้ดินกลบครับผม รถปั้นขี้ดินกลบร่องครับ ปั้นขี้ดินกลบร่องแล้วก็คือจบพิธีครับผม มื้อนี้ครับผม รถปั่นบ่ทันพี่น้องก็คนตักซอยครับผม กลบคูพยางครับ ให้มันเกิดดีๆ บ่ให้หญ้าเกิด บ่ให้มันลมพัดปลิวออกครับผม ทักทายพี่น้องแหน่ คนขยันครับผม เด้อพี่น้องลูกหลานมาเฮาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง ตักดินใส่ทวนๆ อยู่นี่แหละครับ กลบแทนรถครับผม รถกลบบ่ทันครับ เบิ่งไว้ครับผม ครับผม ฝากไปนะครับผมกับช่องน้องใหม่ครับผม ฮักเด้อ Channel ครับผม
บ่ได้
สำหรับคลิปนี้ พาน้องๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ